ยุคเก่าเล่าบอลเด็ดบอลเต็งสวัสดีกับเช้าวันศุกร์สดใสแล้วนะครับ ก็เป็นวันทำงานสุดท้ายของ week แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ทำงานวันเสาร์ก็ต้องอดทนรออีกหนึ่งวัน <laughs> นะครับ ส่วน กูหัวเราะอะไรเนี่ยนะฮะส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โหบอลแม่งเอ้ยนะครับพลิกนรกพลิกหลายตัวเลยนะครับ แต่ก็มันก็ตามราคาเราคิดมากไปเองนะครับ ผมให้อย่างเมื่อวานให้หน้าเพจเนี่ยนะครับเมื่อหน้าเพจเนี่ยให้นะครับลาซิโอไปแล้วก็ยันไม่อยู่ด้วยนะครับ เจอ นะครับ เจออะไรไม่รู้นะเจออะไรไม่รู้นะครับ เจอปอโต้เนี่ยต้องบอกว่า นะครับไม่กินราคาจริงๆว่าคู่นี้ขออภัยด้วยสำหรับใครที่ติดตามส่วนในกลุ่มก็ยังมีคู่สูงไลฟ์ซิกนะครับที่จะกินไปแล้วก็ไปเสียไอ้ลาซิโอไปเสียอะไรอีกว่าอีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งผมเล่นอะไรเดี๋ยวดูก่อน นะครับอีกคู่หนึ่งเมื่อวานเนี่ยนะฮะไปเล่นเซนิตอีกนะครับเซนิตก็โดนริวเบติสตบไป3-2ก็ต้องถือว่าเละเทะนะครับสำหรับเมื่อวานก็ติดลบอยู่ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับใครที่ติดตามส่วนตัวอื่นๆนะครับถ้าใครที่อยากได้ทีเด็ดตัวอื่นๆก็สอบถามกันเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับก็ไม่ว่ากันแหละนะโอเคครับวันนี้มาลุยกันต่อกับสปอร์ตพูฉบับวันเสาร์ที่ 19 นะครับวันนี้มีคิวเตะค่อนข้างที่จะบางตานิดนึงนะครับเป็นค่ำคืนวันศุกร์ก็เป็น Friday Night นะครับบุนเดสลีกาก็จะมีไมล์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะเอลเช่เจอราโยนะครับยูเว่เจอโตริโนริวเจอแมตแล้วก็ทางฝั่งของแชมเปี้ยนชิพก็จะเป็นบอลมัดเจอกับฟอเรสต์นะ แล้วก็พาดหัวข่าวมาลายขั้วชัยครับจองที่เสียไร้พ่าย11 เกมติดวันนี้วลาโฮวิดนำซัดดาร์บี้แมตช์นะครับโตริโนได้เบรอตติกลับคืนทีมนะครับกูรูชูหงนะครับชิงเรือเจ้ายุโรปคอปแจงโชต้าเจ็บอีกแล้วนะครับโค้ชเสือบ่นเด็กพลาดนี่นะฮะเดวิดตัวจี๊ดริวฮะข่มในบ้านครับฉะแมตช์รองบวยหลีกเอิงวันนี้นะครับห้างยามาแรงครับชิกนะฮะเป้าแต่หลังกักหนึ่งครับมายึดชุดเก่งโซยครับเฝ้าลังนะครับค่อนข้างที่จะ ผลดีนะเดี๋ยวโอเคนะครับเอลิเก้มือคุมผีนะครับผีแดงมีทุกวัน นะครับมีมาทุกวันนะข่าวสำหรับผีแดงเอาครับไปลุยกันคู่แรกนะครับคู่ระหว่างไมเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับไมเนี่ยวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเลเวอร์เป็นยังไงกันบ้างไปดูครับวันนี้เลเวอร์คูเซ่นนะบุกมาต่อปอนะครับแล้วก็ผลงานที่เจอกันเป็นเลเวอร์ครับเสมอเลเวอร์เลเวอร์แล้วก็เลเวอร์ทำได้ดีอย่างชัดเจนเลย นะครับตอนนี้ไมน์รั้งอันดับที่ 9 ส่วนเลเวอร์คูเซ่นนะครับรั้งอันดับที่ 3 อยู่นะครับอันดับ 9 เจอ 3นะผลงานครับไมน์ฮะ5นัดหลังสุดแพ้ไปถึง 3 นะครับเพิ่งเสมอไฟบวกมา 1-1 ในเกมเยือนนะเกมเย่าล่าสุดชนะฮอฟเฟนไฮม์2-0นะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้แฟรงก์เฟิร์ตแพ้กอเทอร์เฟิร์ตนะครับแล้วก็แพ้โบคุ้มในบอลถ้วย ส่วนเลเวอร์คูเซ่นครับ5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะมา 4 เกมติดๆครับในลีกนะฮะล่าสุดบุกตบสตุตการ์ด 4-2 ครับชนะดอร์ทมุนด์ 5-2 นะชนะเอาบวก 5-1 เนี่ยโอ้โหนะครับบุกสะบั้นนั่นแหละยิงกันเป็นกอบเป็นกำนะสำหรับเลเวอร์คูเซ่นต้องบอกว่าผลงานกำลังดีมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะฮะไม่น่าจะหลุดอะไรสำหรับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ สำหรับในทีมของเลเวอร์คูเซ่นนะครับไมฮะวันนี้เทรนเนอร์โบสเวนสัน นะครับต้องบอกว่า จะจัดทีมในระบบ 3-3-2-2 นะครับแผงหลังยังใช้ชุดเดิม นะมีอเล็กซานเดอร์ฮักนะครับแล้วก็คุมเกมร่วมกับมุสตานิกาอาเต้นะครับแล้วก็สเตฟานเบลแดนกลางปรับส่งเรอันโดนะครับบาเรโรลงปั้นเทมร่วมกับอีเจซงนะครับแล้วก็คู่กองหน้าใช้ตัวเดิมครับโจนาธานบัวคลาสนะครับแล้วก็ลาดตาข่ายกับคาริมโอนิชิโวนะครับเหมือนเดิมก็ถือว่าไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือตัวไหนเลยนะครับก็พร้อมลงกำศึกอย่างแน่นอนนะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นครับห้างยานะฮะต้องบอกว่าเทรนเนอร์เคราโดนะครับเซโอเน่เรียกคืนความมั่นใจจากผลงาน 5 นัดเนี่ยนะครับเก็บไปได้ถึง 13 แต้มครับเกมวันนี้ยังชวดใช้งานนะครับโอริดอนคอนซูนูนะฮะแล้วก็คาริมเบลราลับบี้นะครับดาเนียลชิงกาเฟนแล้วก็ยูเลียนเบลกัสมิงเกอร์นะครับแต่จะแล้วก็จะขาดมิเชลบัคเกอร์นะครับแบ็กซ้ายชาวดัตช์นะครับที่ติดโทษแบนเพราะสะสมใบเหลืองครบนะครับนอกนั้นอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นพาทริกชิกนะครับที่เป็นกองหน้าอยู่แล้วก็นะฮะอามันเดลลี่นะครับปั้นเกมร่วมกับโฟเรียนเวสนะครับมุซาดิยาบี้นี่นะครับลูคัสอินกาปีนะแล้วก็เอสมอนเฮปโปซ่านะครับก็ถือว่า เจ้าตัวเจ้าทีมเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นมาบุกด้วยความพร้อมเช่นเดียวกันแต่ขาดนะฮะตอนนี้ผลงานค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะนักเตะหลายตัวเข้าฝักเข้าฟอร์มฮะเว็บอื่นแต่ถ้าใครเช็คมาก็ให้คะแนนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับผลงานที่เจอกันนะครับ10 นัดหลังสุดไมล์กิน4ฮะเจ้าไป2เลเวอร์กิน4ก็ถือว่าคู่นี้นะครับคู่ขี้สูสีถ้าตามหลักแฮนดิแคปนะ วันนี้นะฮะเลเวอร์ไปเยือนดูเกมเยือนกันหน่อยครับเลเวอร์ครับเยือนไป11แมตช์นะครับชนะ6เสมอ3แพ้2นะครับส่วนไมล์เล่นในบ้าน11แมตช์ฮะชนะไปถึง7เสมอ3นะครับแพ้1นะไมล์ในบ้านแพ้ค่อนข้างยากเหมือนกัน นะครับ โอเคครับถ้ามาถึงบทวิเคราะห์ของเขาให้เสมอ 1-1 เนี่ยผมคิดว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตอนนี้เบิกสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะยิงแบบสนั่นเลยนะครับเบิกไป58ประตูแล้วในซีซั่นนี้นะครับเสียไป36แล้วก็ไมล์เนี่ยนะครับเบิก31เสียไป24นะครับก็ถือว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพนิดนึงในกองหลังนะครับเสียน้อยนะในลีกซีซั่นนี้นะครับแทบจะโอ้โหนะครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกนะปีนี้สำหรับ นะครับ ไม่เน้นผลแหละนะครับ <laughs> ก็เน้นเกมรับกันเนินนิดนึงผมคิดว่าวันนี้นะถ้า โอ้โหคือมันดีมาเรื่อยๆดีมาเรื่อยๆแล้วถ้าจะมา ต่อแบบนี้นะครับถ้าต่อแบบนี้คือบอลออก3หน้าเลยนะไม่รู้จะออกฝั่งไหนดังนั้นผมคิดว่าถ้าราคาแบบนี้เนี่ยผมเลือกอยู่ไมนะครับผมชอบเจ้าบ้านว่าไมเล่นในบ้านค่อนข้างดีเลยจวบกับมันเลเวอร์คูเซ่นมันบวกมาเยอะขนาดนี้แต่ราคาลูกต่อมันไม่น่าจะไหลพลิกแพลงไปทางไหนเลยอ่ะผมคิดว่าคู่นี้มายันอยู่นะฮะอาจจะจบ 1-1 0-0 นะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะมีสกอร์สูงเหรอนะครับแต่ไมมันก็ยิงได้ไม่ค่อยเยอะไงผมคิดว่าน่าจะจบเหมือนสปอร์ตพูลที่คาดการไว้ว่าจบ 1-1 นะคู่นี้น่าจะเล่นที่ราคานะครับรองปอกับไมล์แล้วกันนะครับคู่นี้โอเคนะครับอีกคู่ข้ามฝั่งไปทางแดนของ อิตาลีกันบ้างนะครับ กันโซนะครับเซเรียอานะครับถ้าใคร พูดผิดวันนี้นะฮะเละเทะกันไปนะครับกันโซเนี่ยนะครับตุรกีก็มีเตะนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอเคครับไปดูเอานะครับยังไม่ถึงโอเคครับกันโซนะครับกันโชมันกันโซกันโชเนี่ยมันอ่านยากเลยนะกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับวันนี้ยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโน่นะครับยูเวนตุสต่อ1ลูกครับล่าสุดที่เจอกันย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับยูเวนตุสตบไปได้1-0ก่อนหน้านี้เสมอฮะแล้วก็ยูเว่นะครับยูเว่ทั้งหมดเอ็นเอียงไปทางฝั่งของยูเว่ทั้งหมดตอนนี้ฟอร์มของยูเว่ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะฮะ10 เกมไม่โอ้หลายเกมแล้ว10 20 เกม10 เกม10 กว่าเกมแล้วนะที่ยังไม่แพ้ครับล่าสุดเสมอตาลันต้าในเกมเยือนฮะในลีก1-1ก่อนหน้านี้นะครับเข้ารอบ4ทีมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโคป้าอิตาเลียครับตบซาซัวโลไป2-1นะครับเข้าไปรอบ4ทีมนะฮะรอบก่อนรองแล้วนะครับรอบรองแล้วดินะครับแล้วก็โตริโน่ฮะล่าสุดนะครับแพ้เวเนเซียมา1-0แล้วก็แพ้อูดิเนเซ่ฟอร์มไม่ได้ดีอย่างที่ควรเลยสำหรับโตริโน่ซึ่งรั้งอันดับที่10ของตารางฮะส่วนยูเว่ตอนนี้รั้งอันดับที่4นะครับค่อนข้างที่จะดีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ทีมม้าลายนะครับสภาพเกมวันนี้นะฮะมันซิมิเรโนอันเลกีนะฮะเทรนเนอร์ของทีมจะไม่มีจอร์โจคิอาเรนี่แล้วก็เฟเดริโกเคียซ่านะครับที่เจ็บมาก่อนโอ้โหปีเจ็บมา ครึ่งซีซั่นแล้วนะครับส่วนนะครับ ดานิโลนะครับติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบครับวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ฮะแนวรุกก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากมาตายเดลิกนะครับลงเล่นกับเรเนโอโบนุชชีครับขนาบข้างด้วยฮวนกาดาโดแล้วก็มาเตโอเดซิโยนะครับแล้วก็ แดนกลางก็เป็นเดนิสซากาเรียนะครับประสานงานกับมานูเอลนะครับโลคาเตลลี่แนวรุกนะครับใช้เปาโลดิบาร่านะครับแล้วก็นี่ฮะตัวเก่งที่ซื้อมาใหม่อย่างดูซานวลาโฮวิชควบกับนะฮะอัมเบโรโมราต้าก็ต้องบอกว่าวันนี้จัดชุดใหญ่ลงอย่างแน่นอนนะฮะก็เป็นชุดเดิมนะครับถ้าตัวเจ็บๆมันก็เจ็บมานานแล้วเนี่ยเคียซ่าอะไรเงี้ยนะครับได้วลาโฮวิชกลับมาเสริมทีมก็ถือว่าเป็นผลดีกับยูเว่เลยมากเลยทีเดียวนะในซีซั่นนี้นะครับส่วนโตริโน่นะครับกระทิงหินสภาพเกมนี้อีวานยูริชนะฮะกุนซือของทีมจะไม่มีโมฮัมเหม็ดฟาเรสแล้วก็เดนิสปราตนะครับที่ยังมีการบาดเจ็บแต่จะได้โรนัลโดนะครับมันดาโกราแล้วก็ซาซาลูคิด2มิดฟิลด์ตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาฮะวันนี้มาในระบบ 3-4-2-1 นะครับเน้นเกมในแดนกลางเป็นสำคัญครับแนวรับประกอบด้วยอามันโดอิชี่ครับเบเมอร์นะฮะริคาโดโรดิเกสครับโรนัลโดมาดาโกราเป็นมิดฟิลด์กองกลางคู่กับซาซาลูคิดนะครับแนวรุกใช้มาโกเปียซ่าแล้วก็โยซิปเบลกาโรครับทำเกมขนาดข้างหน้าเป้าอย่างอันเดียเบรอตตินะครับหอกตัวเก่งที่คืนทีมนะครับคืนสนามมาแล้วนี่นะครับก็ถือว่าต้องฟัดใหญ่ฟัดเต็มสำหรับ2คู่นี้นะครับก็มามีลุ้นท้ายซีซั่นกันแล้ว นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งของอิตาลีเนี่ยนะครับหัวตารางเนี่ยผมคิดว่านับเป็น week ได้เลยนะครับนับเป็นแมตช์ต่อแมตช์ตอนนี้เอซีมิลานจากที่3โดดขึ้นไปเป็นที่1อีกแล้วนะครับตอนนี้แต่อินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับแข่งน้อยกว่า1แมตช์เอาครับไปกันใหญ่ฮะนี่ฮะดูตรงนี้ครับ5-3 5-4 5-5นะครับแต่มิลานเนี่ยได้เปรียบตรงนี้ส่วน ยูเวนตุสเนี่ยนะครับโซนนี้ 4-2 นะครับ40เนี่ยนะฮะ42 44 46มีลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นสนุกฮะสำหรับ5ใครไม่หลุดนะทุกทีมต้องเน้นผลแล้วฮะคือถ้าใครไม่หลุดจากโซนนี้นะครับมีโอกาสสูงที่จะได้ไปเตะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อนะครับคือมันต้องเอากันละตอนนี้นะครับ10นัดหลังสุดถ้าเจอกันเป็นยูเว่กิน6ครับแล้วก็โตริโน่กินแค่3นะครับพูดถึงไม่ได้เลยนะครับในการชิงเนี่ยนะฮะแล้วก็ แบบมีแฮนดิแคปผมคิดว่ายูเวนตุสวันนี้น่าจะกินราคาได้นะครับต่อมา1ลูกเนี่ยนะครับหลังๆมายูเวนตุสค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเล่นในบ้านเอาไปดูในบ้านกันหน่อยนะฮะแข่งไป12ครับชนะ7เสมอ2แพ้3นะครับกดไปถึง16เสียแค่8ประตูนะครับเสียประตูน้อยที่สุดในลีกนะครับจากการลงเล่นในบ้านนะส่วนโตริโน่เกมเยือนไม่เดียวซะเลยฮะโดนไปถึง แพ้ไปถึง7แมตช์นะครับแต่โดน12เนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่วันนี้ผมคิดว่า นะครับคู่แรกเนี่ยยูเว่น่า คู่ที่2เนี่ยยูเว่น่าจะลูกแรกผมพูดไปเบอร์แล้วนะครับลูกแรกน่าจะต้องมานะครับสำหรับยูเว่แต่จะไปลุ้นเม็ด2ได้หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นดูนะครับดังนั้นผมคิดว่ายูเว่น่าจะกินขาดนะครับอาจมี2มี3นู่นนะ ฟอร์มตอนนี้มันดีจริงๆสำหรับยูเวนตุสนะครับโอเคครับอีกคู่นะฮะไปดูกันทางฝั่งของสเปนกันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจครับเอลเช่เจอกับราโยบาเยเกโนนะครับวันนี้ราโยนะครับบุกมาต่อเสมอนะครับก็ถือว่าเจ้าไปไม่มีอะไรนะครับล่าสุดที่เจอกันครับราโยครับเอลเช่เสมอแล้วก็เสมอออกไปทางเสมอหรือว่ามันไม่ขาดกันสักเท่าไหร่นะครับเอลเช่ฮะเพิ่งสะดุดแพ้รอง นะฮะรองจ่าฝูงอย่างเซบีย่าแค่แมตช์เดียวครับ2-0ก่อนหน้านี้นะครับชนะมา5คือไม่แพ้ใครมาเกือบ5 6 8 แมตช์ติดนะสำหรับเอลเช่ค่อนข้างผลงานพลิกนรกคืนฟอร์มกลับมานะครับส่วนลาโยล่าสุดนะครับ3นัดหลังสุดแพ้ไปนะฮะแพ้โอซาซูน่าแพ้เบติสแพ้เซตาบิโก้นะครับก็ถือว่าฟอร์มออกทะเลไปซะส่วนใหญ่นะตอนนี้สำหรับลาโยนะครับความพร้อมของเอลเช่ครับวันนี้ฟรานซิสโกโรดิเกสนะครับมีปัญหาเยอะเลยทีเดียวในการจัดทีมฮะเนื่องจากจะขาดเคลาดคุมบ้านะครับกับกอนซาโลเบดูครับมิดฟิลด์กับเซนเตอร์ฮาร์ฟที่ติดโทษแบนนะขณะที่เอริเบลรอนนะครับปาราซิออสนะครับแบ็กตัวขวาต้องมีการบาดเจ็บครับทำให้อันโตนิโอบาลากันนะครับลงเล่นแทนส่วนกองหน้าฮะลูคัสโบโยบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับโชคดีที่ยังมีกุยโดกาลิโยนะฮะหอกอีกรายที่กลับมาฟิตสมบูรณ์พอดีครับลงคู่กับเปโรมิยานะครับส่วนแผงกลางปากมาใช้กิโก้เปเรสยืนคู่กลับมานะครับกาเลียวแล้วก็ส่วนแผงหลังก็เป็นเปโตบิกัสลงมาเล่นแทนเบดูนะครับในตำแหน่งกองหลังตัวกลางร่วมกับเฮนสโกโลโก้นะครับก็ถือว่ามีการโอ้โหนะครับสับเปลี่ยนนักเตะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับเอลเช่นะครับข้ามฝั่งไปทางฝั่งของลาโยครับอันโดนี่มิราโอรานะครับจะเปลี่ยนทีมแค่2ตำแหน่งนะจากการเกมพ่ายโอซาซูน่านะครับก็แบ็กซ้ายก็จะกลับมาเป็นฟานกาเซียนะครับซึ่งเป็นตัวจริงทำให้เกบินโรดิเกสกลับไปนั่งสำรองเช่นเดิมนะครับสามแผงหลังใช้อีบันบายิวฮะเล่นแบ็กขวาแล้วก็เลบาเนนนะครับ อะไรนะเอสเตบันนะครับซาลาวา ซาเวลยิชนะครับยืนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับอาร์มันโดกาเตน่านะครับแผงกลางใช้ออสการ์บาเลน นะครับบาเลนตินคุมเกมร่วมกับซันติโกมาซันยานะครับแล้วก็3ตัวลุกเป็นนะฮะอีซี่ปาลาซอนอยู่ทางขวาครับตรงกลางเป็นลันดี้เอนเกต้าแล้วก็นะฮะ ให้ออสการ์เตโรเนี่ยนะครับลงมาเป็นตัวจริงแทนลันดี้นะแล้วก็ฝั่งซ้ายไม่มีปัญหาเลยครับอันเบโลกาเซียพร้อมลงเล่นนะครับแล้วก็มีฟันเกายืนค้ำหน้านะฮะ ก็ถือว่า ถ้าพูดถึงสภาพทีมตอนนี้ นะครับพูดถึงสภาพทีมตอนนี้ผมคิดว่าลาโยสภาพทีมดีกว่าเอลเช่นะครับซึ่งมีการปรับสลับสับเปลี่ยนค่อนข้าง 4-5 ตำแหน่งนะครับอาจจะต้องมา แข่งขันกันในทีมว่าจะ โหเบียดใครเบียดใครลงนะครับถ้าไปดูแฮนดิแคปกันหน่อยนะครับโอเอลเช่กิน6นะครับลาโยกินแค่3เองถือว่าเอลเช่สถิติยังคงดีกว่าคมกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็เอลเช่ถ้าตอนนี้อันดับที่14นะครับเจอกับลาโยเอลเช่เล่นในบ้านเน้นเกมไปที่เสมอซะส่วนใหญ่ส่วนลาโยไปเยือนแพ้ถึง8นะครับไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะสำหรับเกมเยือนของลาโยนะครับแต่ในซีซั่นนี้ผมคิดว่าลาโยเนี่ยนะครับได้พร้อมกว่าดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับเพิ่งมาสะดุดเสียตอนหลังนี่แหละลาโยนะครับอยู่ดีๆก็แผ่วลงมาเลยเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ก็ผลงานมันก็ใช้ได้นะแต่อยู่ดีๆก็แผ่วมาแต่ผมคิดว่าวันนี้ด้วยความพร้อมของทีมเนี่ยนะครับเอลเช่เพิ่งสะดุดแพ้มาผมคิดว่าเกมในนัดนี้นะครับผมเลือกเชียร์ลาโยนะด้วยลูกต่อถ้าอย่างเงี้ยลาโยบุกมาต่อเงี้ยมันก็จะเฮ้ยอะไรวะอะไรเนี่ยผมคิดว่าลาโยน่าจะกำชัยได้ไม่ยากนะครับสำหรับคู่นี้ผมเลือกเชียร์ไปที่ลาโยฮะโอเคครับแดดก็มาแล้วนะแดดมาแล้วนะฮะ โอเคครับอีกฝั่งไปทางฝั่งของแดนน้ำหอมลีกเอิงครับริวเจอกับแมทนะครับวันนี้ริวต่อลูกควบลูกครึ่งนะผลงานที่เจอกันเสมอครับริวนะครับแล้วก็เสมอโอเคครับถือว่าริวได้ แจ่มเลยอะริวได้แจ่มเลยนะครับ5นัดหลังสุดของริวแพ้ไปแค่2ฮะ ก่อนหน้านี้ชนะมงปริเย่มา 1-0 ในเกมเยือนนะครับแล้วก็ชนะลอริยงเสมอโอลิมปิกมาร์เซยส่วนแมตช์นะครับแพ้มาร์เซยมา1-2นะครับแล้วก็เสมอทัวร์แพ้ชนะแพ้นะครับตอนนี้แมตช์หลังอันดับที่19ของทีมเป็นรองบวยนะครับส่วนริวอยู่อันดับที่10นะครับแชมป์เก่าอย่างริวก็ผลงานผมคิดว่าก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เนี่ยนะครับเป็นตาดีได้ตาร้ายเสียเนี่ย <laughs> พูดว่าไงมานะครับมันก็จะไปเป็นอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ครับริวนะฮะโชแรงกูเวนเนกนะครับอาจจะชื่อยากเลยนะทางฝั่งของ ไอ้ฝรั่งเศสเนี่ย นะครับเทรนเนอร์ของริวเนี่ยนะความพร้อมเวลานี้นะครับจะอดใช้งานเลนาโดซานเชสนะครับไอแซคนะฮะลิฮันจิ2แข้งที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนข่าวดีคือเลโอซาดิมนะครับหายเจ็บกลับมาเฝ้าเสาได้ตามเดิมครับเช่นเดียวกับบูรักยิวมาชนะครับที่ผ่านความฟิตเหมือนกันครับวันนี้ก็นะว่าจะปรับแผนเล็กน้อยครับยิวมาจะถอยลงไปยืนปั้นเกมร่วมกับเบนแมงนะครับแล้วก็อังเดและมีกาเบียลนะครับกุดมุนสั้นนี่ตัวเก่งเลยแล้วครับกับโยนาดองบองบ้าเชื่อมเกมริมเส้นครับแผงหลังยึดนะครับเซคิเซริกนะครับโซเซฟอนเต้สเวนบอตแมนแล้วก็เดียโกยาโร่นะครับคุมเกมร่วมกับ นะฮะคุมเกมรับนะส่วนแดนหน้าส่งอันเดโกเมสลาตะข่ายกับโจนาธานเดวิชนะครับก็ถือว่า full team เหมือนกันสำหรับ ลิวนะครับส่วนแมตช์นะครับเฟสเดริกนะครับอองโตเนติเทรนเนอร์ของทีมความพร้อมวันนี้นะครับอองโตเนติจะมีปัญหาแข้งบาดเจ็บเยอะพอสมควรครับจะขาดนิโคลัสเดอะนะครับเพเวลฟาเบียงชองตงนะครับเควินเอนโดรามาติโออูโดนะครับมานูเอลกาบิดต่างไม่พร้อมใช้งานทั้งสิ้นครับนอกนั้นไม่มีปัญหาเพิ่มเติมครับการจัดทัพน่าจะส่งดีแรนบอลนะฮะบูบาค่านะครับคูยาเต้อิบราฮิมอามาดูครับฟาริกานเต้นะครับคุมแผงหลังส่วนกลางสนามนะครับเป็น แวงซองนะครับปาอะไรครับเนี่ยปาเชอร์ปาโชนะฮะเดินเกมร่วมกับบูบาก้าตาโอเร่แล้วก็โตมังเดแรงครับเกมลุกฝากความหวังไว้ที่หลุย มาฟูตาแล้วก็อิบนะฮะราฮิมาเนียนนะครับโดยมีเฟลิกบูรายาสนับสนุนอยู่ในหน้าต่ำนะครับก็ถือว่า แมตช์ปีนี้นะครับเสี่ยงตกชั้นอยู่แล้วนะครับก็นะอาจจะหนีตกโอ้ยได้เลยนะเนี่ยหนีตกชั้นยังคงสนุกกันอยู่ในส่วนท้ายตารางนะครับส่วนริวกลางตาราง35วันนี้ถ้าชนะโอ้โห นะฮะถ้าชนะโดดนี่เลยนะครับนี่คือความสนุกของปีนี้นะครับปีนี้ผมคิดว่าทุกลีกทุกอะไรเนี่ยมันสุดติ่งกันดิ่งแมวกันนะครับทุกลีกผมคิดว่ามันโอ้โหกระเจิงขึ้นบนได้หมดอะนะครับมันได้กันหมดเลยอ่ะมันโอ้โหสุดยอดสำหรับลีกปีนี้นะครับคืออันดับตารางอ่ะเปลี่ยนกันอย่างชัดเจนเลยนะครับดังนั้นลุ้นนัดต่อนัดนะครับผมคิดว่าลิวเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านนะครับไปดูเล่นในบ้าน11แมตช์เนี่ยชนะไป4เสมอชนะ5เสมอ4นะครับส่วนแมตช์ไปเยือนแพ้5เสมอ4ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่ตอนนี้ลูกได้เสียติดลบไป20นะครับแล้วก็ลิวติดลบ3ก็ถือว่าเบิกสกอร์ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แผงหลังค่อนข้างมีปัญหาแต่ตอนนี้แมตช์เสียไปแล้ว45เมตรนะครับลิวเบิกได้32เสีย35ก็ถือว่าแผงหลังน่าจะมีปัญหาสำหรับริวแต่ผมคิดว่าวันนี้ถ้าเปิดมาลูกควบลูกครึ่งผมไปลุ้นเม็ด2กับริวแล้วกันนะครับแมตช์ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่คือมันก็ลุ้นตกหนีตกชั้นเนี่ยแบบโซนท้ายเนี่ยถ้าวันนี้ชนะ23โดดขึ้นมาเลยนะฮะก็หลุดเลยอะนะคือหลุดก่อนได้เปรียบแล้วตอนนี้นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้นะฮะ1เม็ดไม่น่าจะยากริวถ้าวันนี้ชนะนะครับโดดไปเลยนะครับ38โดดขึ้นไปที่4ชั่วคราวเลยนะครับไม่ขี้หมูขี้หมาดังนั้นนะครับแชมป์เก่าอย่างริวคงไม่น่าจะปล่อยให้เกมงานง่ายในเกมนี้พลาดนะครับผมคิดว่าริวน่าจะเข้าวินนะสำหรับเกมนี้ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับบอร์นมัธอันดับที่2เจอกับฟอเรสต์นะครับ วันนี้เนี่ยบอร์นมัธต่อครึ่งลูกนะครับล่าสุดที่เจอการย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเป็นบอร์นมัธตบไป2-1ครับเสมอ 0-0 บอร์นมัธฟอเรสต์แล้วก็ฟอเรสต์นะครับ5นัดหลังสุดของบอร์นมัธนะครับก็สะดุดแพ้ไป นะครับ สะดุดแพ้นู่นนะฮะต้นเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วแพ้ฮัน0-1ครับก่อนหน้านี้แพ้บอลแลมวูด 0-1 ซึ่งเป็นในบอลถ้วยนะครับตกรอบไปและบอลในลีกตอนนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับบอลหมัดนะครับส่วนฟอเรสต์นะฮะ5นัดหลังสุดแพ้เพียงแค่แมตช์เดียวครับแพ้กับคาร์ดิฟในเกมเยือนนะฮะแล้วก็ชนะแบ็กเบิร์นด้วยในเกมเยือน2-0ฟอร์มก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผมต้องบอกว่ามันมีสีสันตรงนี้อีกแล้วครับสำหรับแชมเปี้ยนชิพนะฮะดูคะแนนฮะ มาครับโซนนี้นะครับโซนที่ลุ้นไปเพย์ออฟเนี่ยนะครับ1-2เลื่อนชั้นแน่นอนนะฮะแล้วก็3 3 4 5 6 7 8มั้งนะครับ3 4 5 6 7 6หรือว่านะครับก็ถือว่าได้ลุ้นเพย์ออฟกันสนั่นนะครับปีนี้สนุกทุกลีกครับทุกลีกทุกชั้นลีกก็ถือว่าสนุกสนานครับก็ต้องติดตามกันในส่วนของอันดับตารางนะ2เจอ7เนี่ยนะครับก็ลุ้นกันอยู่นะครับวันนี้ถ้าโดดชนะก็โดดขึ้นมาสำหรับฟอเรสต์นะครับวันนี้ครับกุนซือของบอร์นมัธสกอตพาร์เกอร์นะฮะเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานเจฟนะฮะเฟซอนเลม่านะครับห้องเครื่องของทีมชาติโคลอมเบียครับโดนแบน2นัดนะครับแล้วก็ นะครับก็โดนซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยตัวนี้นะครับสุดท้ายก็ตีตกอยู่ดีฮะก็ไม่ได้รอดนะครับซึ่งยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับส่วนคิฟเฟอร์มัวกองหน้าคนใหม่กับไซรัสคริสตี้กระตุกเท้าแตกนะครับก็เละเทะกันไปแล้วก็นะฮะมีใคร เพิ่มเติมเนี่ยนะฮะก็เป็นจูเนียร์สตานิลาฟนะฮะแล้วก็อดัมสมิธเดวิดบรูซนะครับส่วนแกรี่เคฮิลกับอีธานเรสนะครับฟูลแบ็กยืมมาจากแมนยูก็มีสลัดการบาดเจ็บแล้วนะครับอย่างไรก็ดีครับฟิลิปบิลลิงฮะล็อบบี้เบดดี้เคสเตอร์เมแฟมแล้วก็เบนนะครับเพียสันนี่ตัวเก่งไรนะครับเนรันฟิลิปแล้วก็นะฮะลูอิสคุกนะครับฟิตเต็มร้อยพร้อมลงสนามอย่างแน่นอนครับส่วนฟอเรสนะฮะกุนซือสตีฟคูเปอร์นะครับเกมนี้ต้องปรับทัพอย่างแน่นอน1ตำแหน่งคือบีสนะฮะซอมบ้าผู้รักษาประตูมือหนึ่งอดีตทีมชาติฝรั่งเศสนะครับชุด U19 โดนใบแดงไล่ออกนัดที่แล้วฮะแม็กโลกับอเล็กไมเทนนะครับสลัดอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็แซมเชอริสกองหน้าคนใหม่หวังสอดแทรกเข้ามาเป็น 11 ตัวแรกในเกมนี้นะครับแต่ข่าวร้ายคือนะฮะเกรเบนนี่นะครับหัวหอกตัวเก๋าเนี่ย12 ประตูในซีซั่นนี้เจ็บข้อเท้านะครับแล้วก็ นะฮะยอร์ดี้โอเซทูทูนะครับโอริกเอมเบชอแล้วก็โจดี้ลอลลี่ก็ยังคงพักฟื้นร่างกายวันนี้ถ้าอ่านดูแบบนี้แล้วผมคิดว่า สภาพทีมของฟอเรสต์ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยอะแล้วก็บอลมัดก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าฟอเรสต์วันนี้นะครับถ้าเจอกันบอลมัดกิน6ครับ10นัดหลังสุดฟอเรสต์กินแค่4นะครับทุกสิ่งทุกอย่างบ่งชี้ไปทางบอลมัดหมดเลยอะนะครับมันไม่มีอะไรให้เล่นฟอเรสต์เลยนะคู่นี้นะครับไม่มีอะไรให้เลือกเล่นฟอเรสต์เลยอ่ะผมมาไปดูกันหน่อยฟอเรสต์เกมเยือนนะฮะชนะไปถึง7เสมอ4แพ้4ส่วนบอลมัดในบ้านก็เล่นดีอ่ะชนะ8เสมอ3แพ้3เนี่ยสถิติมันอยู่กันตรงนี้ นะครับแล้วก็ไปดูลูกได้เสียกันหน่อยครับตอนนี้บวกไป23สำหรับบอลมัดนะแล้วก็ฟอเรสต์บวกไปแค่10บอลมัดยิงไป49ครับฟอเรสต์ยิง43นะครับแต่เสียค่อนข้างเยอะแล้วก็บอลมัดเสียน้อยกว่าเนี่ยผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันชี้ไปที่บอลมัดหมดนะครับแล้วราคาต่อครึ่งลูกเนี่ยมันเป็นบอลวัดใจนะบอลวัดได้วัดเสียผมคิดว่านะสำหรับตัวเองนะวันนี้ฟอเรสต์แม่งยันอยู่อะนะครับด้วยราคามันผมว่ามันน้อยไปหน่อยว่ะนะครับมันทุกอย่างมันชี้ไปที่ บอลหมัดหมดอะแต่ผมคิดว่าวันนี้ฟอเรสต์ในชั้นเชิงเนี่ยผมคิดว่าฟอเรสต์สู้ไหวครับกลับมาเสมออย่างแน่นอนนะสำหรับเกมนี้ของฟอเรสต์นะครับแล้วก็ตอนนี้ฟูลแลมมันน่าจะเลื่อนไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะน่าจะกลับขึ้นมาลีกสูงสุดแต่อันดับที่2ถึงเนี่ยนะครับ 7-8 เนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันได้อยู่เสมอครับดังนั้น ผมคิดว่า นะครับมันน่าจะสนุกกว่าในโซนล่างผมคิดว่าวันนี้ฟอเรสต์น่าจะยันอยู่ครับเตรียมตัวมาเสมออย่างแน่นอนนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเลยนะครับส่วนอีกคู่อื่นก็ไม่น่าวันนี้บอลวันศุกร์ก็มีบอลเป็นสับลีกเล็กๆไปนะครับเจลีกนัดแรกก็มีฟอนตาเล่นะครับกับ FC โตเกียวนะครับเตะวันศุกร์วันนี้ 5 โมงนะครับก็ไปดูกันว่า นะฮะฟอนตาเล่ของเจชนาทิพย์จะเป็นยังไง นะครับส่วนอีก2คู่มีไหมนะฮะลาลิก้านะครับลีก้า2เยอรมันแล้วกันนะครับอีก2คู่แถมไปนะครับวันนี้ชาเก้ต่อครึ่งลูกนะครับเจอกับพาเดอร์บอลนะฮะล่าสุดก็ชาเก้ตกไปฮะชาเก้ครับเสมอนะครับชาเก้เพิ่งสะดุดแพ้นะครับดุสเซลดอร์ฟมาในเกมเยือนนะฮะ1-0ก่อนหน้านี้ยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนพาเดอร์บอลเนี่ย5นัดหลังสุดนะครับเสมอ2ชนะแพ้1แล้วก็ชนะ2ก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่สำหรับพาเดอร์บอลนะ แต่ชาเก้ตอนนี้ผมคิดว่าฟอร์มก็ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีลุ้นเลื่อนชั้นแน่นอนนะชาเก้อันดับที่5นะครับพาเดอร์บอลอันดับที่8นะ นี่นะครับแต่ชาเก้เล่นในบ้านชนะไปถึง6นะครับแพ้2เสมอ2แพ้3นะครับส่วนพาเดอร์บอลนะฮะเกมเยือนค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับชนะ6เสมอ4แพ้0เนี่ยนะครับเป็นทีมเดียวที่เล่นนอกบ้านดีสำหรับพาเดอร์บอลนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะฮะถ้าดูสถิติเนี่ยมีผมคิดว่าคนลองเยอะแต่ผมคิดว่านะฮะในทัศนคติส่วนตัวยังไงก็ต้องเลือกผมเลือกชาเก้เลยนะครับเล่นในบ้านค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ประจวบเหมาะกับตอนนี้นะครับมีลุ้นนี่ฮะถ้าวันนี้ชนะเนี่ยโดดขึ้นไปนู่นนะฮะนี่ฮะคุณดูอันดับคะแนนเอาอีกแล้วนะครับลีก2ก็เยอรมันก็เป็นนะครับอังกฤษก็เป็นนะ อิตาลีก็เป็นนะน่าจะเป็นนะ นี่ฮะอันดับตารางคะแนนมันลุ้นได้หมดดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าชาเก้น่าจะตบชัยในบ้านนะครับเลือกไปที่ชาเก้นะครับคู่นี้ส่วนอีกคู่ฮะ ดินาโมเดสเดนกับไฮเดนไฮม์ครับอันดับที่ 12 เจอกับที่อันดับที่ 6 นะครับ 12 เจอกับอันดับที่ 6 นี่นะครับคู่ขี้สูสีกันนะฮะล่าสุดไฮเดนไฮม์นะฮะชนะไป 2-1 เมื่อ นะครับเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับยังไม่ชนะใครเลยสำหรับเจ้าบ้านนะครับส่วนไฮเดนไฮม์สะดุดแพ้ฮัมบุกก่อนหน้านี้ก็ชนะเสมอมาก็ถือว่าฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องสำหรับไฮเดนไฮม์นะฮะ คือต้องบอกว่าไฮเดนไฮม์เนี่ยเป็นทีมที่แม่งมันตบบุกตบไปเรื่อยเหมือนกันนะครับแล้วค่อนข้างดีนะแต่ในเกมเยือนน่ะไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยแพ้ไปถึง6นะครับชนะแค่4เสมอ1ส่วนเดสเดนนะในบ้านนะฮะชนะ5นะครับเสมอ1แพ้4ก็ถือว่าลูกนี้เนี่ย บอลวันนี้เนี่ยนะครับอิงออกมาทางบอล3หน้านะครับต่อออกมาอย่างนี้นะครับไม่มีลูกต่อด้วยนะครับถ้าเอียงผมว่าไฮเดนไฮม์เนี่ยน่าจะเอียงไปทางราคาปอนะนะครับแต่ผมคิดว่าฟอร์มนะตอนนี้นะถ้าบอลออกอย่างนี้นะครับผมเลือกทีมที่ฟอร์มเด่นดีกว่านะครับผมว่าไฮเดนไฮม์เนี่ยเป็นบอลที่ดุดันนะครับบวกอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสู้ได้มันเลยนะครับแล้วก็น่าจะบุกตบชัยในนัดนี้ได้นะครับถ้าชนะเนี่ยก็โดดขึ้นไปเหมือนกันนะคะแนนเท่ากับชาเก้เลยอะนะครับถือว่าลุ้นมันครับสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ก็นี่แหละฮะ สรุปทีเด็ดประจำวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับผมคู่แรกผมว่าไมนะใช่เลยนะครับคู่ที่2ยูเวนตุสฮะน่าจะเข้าฝักเข้าฟอร์มครับคู่ที่3เลือกเชียร์ไปที่บอลเยือนนะอย่างลาโยครับคู่ที่4ลิวฮะลุ้นเมส2กันครับคู่ที่5ผมว่าฟอเรสยันเสมองานนี้นะคู่ที่6แล้วก็ชาเก้ฮะดีในบ้านอย่างแน่นอนครับคู่ที่7นะครับแฮนเดนแฮมนะฮะลุ้นทีมเยือนแล้วกันนะครับฟอร์มดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับหวังว่าวันนี้ข้อมูลกับสถิติที่นำมาจัดให้รับฝากรับชมกันเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังแล้วก็ในแง่ของการลงทุนนะครับฟุตบอลคืนนี้ก็ติดตามกันต่อนะครับส่วนใครที่จะเข้ารับทีเด็ด VIP ก็เข้ากันมาในกลุ่มกันได้นะครับทักกันมาเลยหรือจะสแกนนะครับสแกน QR code นี่ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะรวยๆเฮงๆครับแล้วก็ลุ้นรางวัลเช่นเคยครับใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ